สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ฝนก็ตกมาหลายวันแล้วนะคะ ยังมีพื้นที่ไหนยังไม่มีฝนตกอีกหรือเปล่าคะ เพราะที่ผ่านมาฝนตกเกือบทุกภาคเลยค่ะ เขียนเข้ามาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยก็จะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันและกลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ และถ้าใครยังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะ ร่องมรสุมก็ได้พาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ทุกคนนะคะที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะ ก็อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีฝนตกอยู่บริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 2 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดที่มีฝนตกหนักนะคะ ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี อ่างทอง ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ กลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน นครสวรรค์ นครปฐม กรุงเทพ และภูเก็ตค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดเขียนมาบอกกันเลยค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย